ครับ วันนี้ ก็มี ข่าวดีอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ จะบอกให้ FC ทุกท่าน ได้ทราบ เรื่องการเรียนของน้องอาร์ม นะครับ เดี๋ยวเล่าทีหลัง ก่อนอื่นโปรโมทสินค้าก่อนครับ <laughs> เป็นขนมปังโดนัทนะครับ ขนมปังโดนัทของแม่น้องอาร์ม ทำเองครับ ทำทุกวันครับ สดๆใหม่ๆทุกวันครับ ทำขายปลีกขายส่งครับ ที่ แล้วแต่ลูกค้าจะสั่งครับ ก็ไปเลี้ยงงานบุญต่างๆครับ เป็นขนมปังโดนัท ขายราคาถูกครับ ไม่แพงครับ ชิ้นละ5 บาทครับ ขายราคาเดียวครับ ไม่ว่าจะ ขายปลีกขายส่งขายราคาเดียว เป็นขนมปังโดนัทนะครับ ทำใหม่ๆทุกวันครับ นี่ก็จะเป็นไส้กรอกครับ เป็นไส้กรอกไก่ ชิ้นใหญ่ๆครับ ขายไม่แพง5 บาทเองครับ ไส้กรอกตอนนี้ก็ขึ้นราคาทุกอย่างครับตอนนี้ แต่ก็ ยัง ขายถูกๆอยู่ครับ อาศัยว่า มีลูกค้าสั่งไป เลี้ยงงานต่างๆมั่งก็ ขายราคานี้ฮะ บางที นี่ก็ไส้หมูหยองครับ ก็บางทีมี ลูกค้าสั่งไปเลี้ยงผู้ป่วยบ้านหมอปลาบ้างฮะ สั่งไป เลี้ยงเด็กๆบ้างฮะเลี้ยงงานต่างๆอะไร หลายๆที่ฮะ ก็มันก็พอได้ฮะได้กำไรแต่กำไรไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็มัน ขายราคานี้มันก็ขายพอได้ครับ ขาย กำไรไม่เยอะแต่ก็พออยู่ได้ครับ ก็มีหลายอย่างนะนี่เป็นโดนัทน้ำตาลก็มี หลายอย่างไส้ก็มีครับ ถ้า จะสั่งหรือติดต่อ สั่งขนมไป เลี้ยง งานต่างๆที่ไหนก็ติดต่อมาที่ แม่น้องอาร์มได้นะครับ เบอร์โทรของแม่น้องอาร์มก็ เบอร์โทร 088 920 7960 ก็ เบอร์โทรผมก็มีครับ 063 765 9223 เป็นเบอร์ไลน์ด้วยครับ ก็ โทรได้ครับ สอบถามกันได้ครับ ว่า ต้องการจะไปเลี้ยงในงานอะไร งานวันเกิด วันแต่ง วันอะไรสำคัญฮะก็ ทำได้หมดครับ ไปเลี้ยงให้ได้หมดครับ นานๆก็จะมี FC หมอปลาบ้าง FC น้องอาร์มด้วย สั่งไป เลี้ยงผู้ป่วยบ้านหมอปลา ก็วันนี้ ผมกับแม่น้องอาร์มก็ได้ไปที่โรงเรียนครับ ไป คุยกับ ครูของน้องอาร์ม แล้วก็ผอ.ในเรื่องการเรียนของน้องอาร์ม ซึ่งก็ไปคุยว่า จะให้น้องอาร์ม เรียนกศน.ภายในปีหน้า แต่ คุณครูของน้องอาร์มแล้วก็ผอ.เขาก็ บอกมาว่า น้องอาร์มตอนนี้น้องอาร์มยังเป็นนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนนี้อยู่นะ คือมีชื่อของเขาอยู่ที่นี่ คือ เขายังไม่ได้ออกจากโรงเรียนนี้เขายังเป็นนักเรียนอยู่ที่นี่ ตอนนี้ถ้าเขาเรียนเนี่ยเขาก็จะขึ้นอยู่ม.2 ตอนนี้ม.3 เพราะน้องอาร์มเขาจบ ป.6 ครับ เขาเรียนจบป.6 น้องอาร์มครับ ไม่ใช่ไม่จบนะฮะเขาเรียนจบป.6 คือเขามีวุฒิป.6 แล้ว แล้วเขาก่อนที่เขาจะขึ้นม.1 นี่แหละก็คือ ซึ่งผมกับแม่น้องอาร์มก็ไปคุยกับครูประจำชั้นของน้องอาร์มแล้วก็ผอ.นานนะฮะหลายวันนะตั้งแต่ปีที่แล้วนะฮะ คุยนานนะฮะก็ วันนี้ก็ได้ไปคุยอีก วันนี้ไปคุยอีกเขาก็ผอ.ก็บอก กับครูประจำชั้นของน้องอาร์ม ว่าน้องอาร์มยัง มีรายชื่ออยู่ที่โรงเรียนและก็ยังเป็นนักเรียนของเขาอยู่ ก็คือ น้องอาร์มนี่คุณครูประจำชั้นของน้องอาร์มนี่ ก็จะเอา สมุดการเรียนการสอนต่างๆเป็นวิชาต่างๆนะ มอบให้กับแม่น้องอาร์มเอาไปให้น้องอาร์มที่บ้านหมอปลา ให้น้องอาร์มเขียนแล้วก็ทำข้อสอบอะไรต่างๆฮะอ่านหนังสือของโรงเรียนเหมือนเพื่อนๆปกติฮะที่โรงเรียน เหมือนกับว่า ตอนนี้น้องอาร์มอยู่ที่บ้านหมอปลาแต่ว่าน้องอาร์ม ยังเป็นนักเรียนอยู่และก็เรียนหนังสืออยู่ทุกวันนี้ครับ ว่า ไม่ต้อง ไปยังไม่เข้าไปเรียนสกศน.ตอนนี้น้องอาร์มก็คือ เหมือนกับว่าน้องอาร์มอยู่บ้านหมอปลาตอนนี้น้องอาร์มก็ยังเป็นนักเรียนอยู่ เพียงแต่ไม่ได้เข้าไปอยู่ในโรงเรียนฮะ เพราะคุณครูเขาก็เข้าใจแล้วก็เห็นใจอยู่ ก็ตอนนี้แม่น้องอาร์มเขาก็ เอาสมุด ข้อสอบการเรียนการสอนต่างๆของคุณครูที่คุณครูจัดให้นะมอบให้กับแม่น้องอาร์มไปให้น้องอาร์มที่บ้านหมอปลา แค่ให้น้องอาร์มทำการเรียนการสอนเหมือนเพื่อนๆปกติครับเหมือนกับว่าน้องอาร์มอยู่ที่โรงเรียนครับตอนนี้ ถึงจะอยู่บ้านหมอปลาแต่ตอนนี้ก็เหมือนน้องอาร์มอยู่ที่โรงเรียน เพราะคุณครูเขาช่วยทุกอย่างครับ คุณครูเขาช่วยทุกอย่าง ตอนนี้น้องอาร์มเนี่ย น้องอาร์มตอนนี้อยู่ม.3 นะครับ ตอนนี้น้องอาร์มอยู่ม.3 เพราะ ตอนที่น้องอาร์มจะมี อาการแบบนั้นก็คือน้องอาร์มจบป.6 แล้ว แล้วก็กำลังขึ้นม.1 พอขึ้นม.1 ก็เรียนได้หน่อยเดียวฮะ ก็ไปบ้างไม่ไปบ้างเงี้ยตอนนี้น้องอาร์มอยู่ม.3 ซึ่งรายชื่ออยู่ที่โรงเรียน ตอนนี้น้องอาร์มก็กำลัง ศึกษา แล้วก็ทำข้อสอบอ่านหนังสือเขียนหนังสือ เหมือนทำการบ้านนะฮะทำการบ้านไปส่งครูที่โรงเรียนทุกวันจันทร์ทุกวันนี้นะครับ คือ ทุกวันจันทร์นี่แม่น้องอาร์มก็จะไป เอาหนังสือการบ้าน ที่บ้านหมอปลาที่น้องอาร์มทำเสร็จแล้วเอามามอบให้คุณครูที่โรงเรียน นะ ที่โรงเรียนแล้วก็เอาชุดใหม่ไปให้น้องอาร์มทำอีก ก็เหมือนกับว่า น้องอาร์มเรียนหนังสืออยู่ฮะเพียงแต่ไม่ได้อยู่ในโรงเรียน อยู่ที่บ้านหมอปลา คุณครูเขาจะทำอย่างนี้ครับ คือตอนนี้น้องอาร์มก็ เรียนแล้วเหมือนเพื่อนๆครับ ก็ ส่วนเรื่องการจะไปให้เรียนต่อกศน.ให้จบม.6 อะไรนี่ก็เดี๋ยวต้องคุยกันอีกทีครับ ก็ตอนนี้น้องอาร์มกำลังเรียนอยู่ครับ กำลังศึกษาอยู่ ก็นานนะครับ เพียงแต่ ยังไม่ได้ ออกมาพูดมาบอกอะไรฮะ <laughs> ก็เลยวันนี้ไปคุยกับผอ.ที่โรงเรียนและคุณครูประจำชั้นของน้องอาร์ม ก็เลยมา บอกมาเล่าให้กับ FC ที่เป็นห่วงเรื่องการเรียนของน้องอาร์ม นะครับ ก็คือ น้องอาร์มเป็นนักเรียนอยู่นะครับ ตอนนี้น้องอาร์มกำลังเรียนหนังสืออยู่นะครับ ไม่ใช่ว่าน้องอาร์มไม่ได้เรียนนะครับ ตอนนี้น้องอาร์มเรียนหนังสืออยู่ ยังเป็นนักเรียนที่โรงเรียน ที่น้องอาร์มเรียนอยู่ประจำตั้งแต่เล็กจนถึงทุกวันนี้ครับน้องอาร์มยังเรียนหนังสืออยู่ เพียงแต่ ไม่ได้อยู่ในโรงเรียน เพราะคุณครูก็ผอ.และ ทุกๆท่านก็ได้ปรึกษากันแล้ว ก็เลยทำวิธีนี้ก็คือให้น้องอาร์ม เป็นศึกษานอกโรงเรียน <laughs> แต่ยังเป็นนักเรียนอยู่ ไม่ใช่กศน.นะฮะ คือ คุณครูเข้าใจทุกอย่างครับ ก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วครับ ที่น้องอาร์มได้ทำ หนังสือ ทำข้อสอบอะไรฮะการบ้านต่างๆส่งคุณครูทุกวันจันทร์ ก็จะไปเอาข้อสอบชุดใหม่มา การเรียนการสอนชุดใหม่มาทุกวันจันทร์ ก็จะไปรับเอามาส่งคุณครูคือผมกับแม่น้องอาร์มก็จะเป็นตัวกลางไง คือจะวิ่งไปทุกวันจันทร์อะไรเงี้ย ให้คุณครู เข้าใจนะครับ ก็ ผมกับแม่น้องอาร์มก็ได้ไปคุยกับผอ.แล้วรองผอ.แล้วก็ใครนะแม่น้องอาร์ม ครูประจำชั้นนะ
ครูประจำชั้น
ประจำชั้นของน้องอาร์ม
ค่ะนักเรียนม.3
ใช่
ของน้องอาร์ม
ใช่ ก็คุยหลายเดือนแล้วครับ
ค่ะ
แล้วก็เมื่อเช้าก็ไปอีก ไปกับแม่น้องอาร์มไปที่โรงเรียนน้องอาร์มแล้วก็ไปคุยกับผอ.แล้วก็คุยกับทุกท่านนะเป็นทุกครูฮะ
ทุกครู ค่ะ
แล้วก็มีครูนะเป็นครูประจำชั้นของน้องอาร์มด้วย
ค่ะ
ครูที่น้องอาร์มรักก็คือครูนะฮะ แล้วก็ ตอนนี้ น้องอาร์มก็ได้เรียนอยู่นะครับตอนนี้ครับ ก็ขอบคุณ FC นะครับที่
เป็นห่วง
เป็นห่วงเรื่องการเรียนของน้องอาร์ม
ค่ะ
ก็ซึ่งตอนนี้ น้องอาร์มก็ กำลังเรียนหนังสืออยู่ ไม่ใช่ว่า
ไม่ได้เรียน
น้องอาร์มเนี่ยไม่ได้เรียนนะครับน้องอาร์มกำลังเรียนอยู่ครับ
เรียน แม่วิ่ง
ครับทุกวันนี้ครับ ที่ไม่ได้เห็นน้องอาร์มออกกล้องออกอะไรเนี่ยคือน้องอาร์ม กำลัง
ทำ
ทำการบ้านหรือว่าเรียนหนังสืออยู่นะครับ
การเรียนหนังสืออยู่
ก็ ไม่ต้อง กังวลนะครับ เรื่องการเรียนของน้องอาร์มนะ ก็ ผมกับแม่น้องอาร์มก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ ได้เป็นห่วงเรื่องการเรียนของน้องอาร์มก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ
ตอนนี้แม่ก็ได้วิ่งไปส่ง การบ้านการเรียนของน้องอาร์มทุกวันจันทร์ไปส่งคือว่าเอา
ของใหม่ไป
ของใหม่ไปให้น้องอาร์ม ทำ
ของที่เขาทำเสร็จแล้วก็กลับมาให้ค็รูตรวจ
แล้วก ทำเสร็จ แล้วก็เอามาให้คุณครูแล้วก็เอาของใหม่ของคุณครูไปให้น้องอาร์ม อาทิตย์ชนอาทิตย์อะค่ะ
ครับ
ทุกวันจันทร์ค่ะ
ครับทุกวันนี้นะครับ
ทุกวันนี้ค่ะ
ตอนนี้น้องอาร์มกำลังเรียนอยู่นะครับ
ค่ะน้องอาร์มเรียนอยู่นะคะ ปิดเทอมนี้ก็จะจบม.3 แล้วค่ะ
ปิดเทอมนี้ก็จบม.3 แล้ว
ค่ะ
พอน้อง
เดี๋ยว FC ที่เป็นห่วงน้องอาร์มอะค่ะ แม่ก็ค่ะ
ก็นานแล้วว่า
จะบอกอะค่ะ
จะบอกก็ไม่ได้ออกมาพูดครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ FC ที่เป็นห่วงน้องอาร์มเรื่องการเรียนนะคะ เดี๋ยวถ้าจบม.3 แล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่าน้องอาร์มจะต่อถึงม.6 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวโปรโมทขนมหน่อยโปรโมทขนมหน่อย
โปรโมทขนมนะคะ ใครสั่งขนมแม่น้องอาร์มได้นะคะ
จะ
น้องอาร์มแม่น้องอาร์มไปส่งถึงที่เลยค่ะ
ใครจะอุดหนุนแม่น้องอาร์มนะครับ
ใครจะอุดหนุนขนมแม่น้องอาร์มไปเลี้ยงบ้านหมอปลาหรือว่าสถานที่ต่างๆ
ช่วงนี้ ฝนตก ช่วงนี้ฝนตกหนักอยู่
ฝนก็ตกแม่น้องอาร์มก็ขายของยังไม่ค่อยดีเลยค่ะช่วงนี้
ขายไม่ค่อยดีนะ
ค่ะ ก็สั่งได้นะคะเบอร์โทรของแม่ เบอร์โทรของแม่มะลิ 0889207960 ค่ะ สั่งได้ค่ะ
ก็ตามนั้นนะก็ ทุกวันจันทร์ก็จะเอาการบ้านไปให้น้องอาร์มแล้วก็เอาของ
ให้น้องอาร์มค่ะ
ที่เขาทำเสร็จกลับมาให้คุณครูตรวจ
ของ ค่ะ
ก็
ก็เหมือนเรียนนะคะ
จะซื้อนมซื้ออะไรไปให้เขาบ้างครับ ขอบคุณมากครับ